โอ้มีชาวบ้านนอนอยู่ไม่กลัวโว้โอ้มาจากไหนไอ้แอมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยกดเล็บช่วยทีเฮ้ยไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้เยอะเกินเยอะจัดเยอะจัดประหลัดจริงสินาประหลัดมาเหลือโอ้ นี่ไปไหนวะเนี่ยโอ้เฮ้ย โอ้ ขอบคุณครับพี่ถ้าผมไม่ได้พี่เบิ้มนี่ผมลงไปคุยกับลากมะม่วงแล้วเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะ เฮ้ย กูเกือบโดนตุ๋ยเลยไหมล่ะเอาล่ะเดี๋ยวตักลาวาไปใส่ใน furnace ดีกว่าโอเคได้มาหนึ่งโคมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีดีต่อต่อต่อเฮ้ย เอาเอาไอ้ชี้ชี้ขึ้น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 ไปไป ไปไปไป น้ำน้ำน้ำ ไปเร็ว โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณพระเจ้า thank you bro ตายเธอที่หาของมาห้านาทีแล้วเดี๋ยวแม่งจะครบเวลาได้ของ despawn หายไปได้เลยของโอ้ เจอของแล้วอย่าเพิ่งหายนะขอร้องอย่าเหมือนในคลิป โอ้โห ของพี่ยังอยู่ยังอยู่ครบ แล้วกูมีโทเทมแล้วกูตายได้ไงวะเนี่ยโอ้เพชรละครับพี่อ้าวโอ้ชิชิ อะไรวะ มองข้างหลัง ข้างหลังกู มีอะไรวะ